สรุปแล้วเอเลี่ยนเกี่ยวอะไรกับ Peacemaker
Days grow long.
Fuck off!
Who's that guy?
It's just some rude motherfucker who I say hi to every time and never says hi back!
ทุกครั้งที่เราเห็นเอเลี่ยนตัวนี้ก็คือเดินออกมาจากประตูประตูหนึ่งในมิติควอนตัมตรงนั้นใช่ไหมครับถือหนูมาตัวหนึ่ง หนูท่าทางประหลาดประหลาดหน่อยเอามาเผาฟู หลายคนก็สงสัยรอดูว่าแบบเอ๊จะมีอธิบายไหมนะว่าไอเอเลี่ยนตัวเนี้ยเกี่ยวกับอะไรณปัจจุบันเนี่ยดูจบ8ตอนแล้ว เราก็ยังไม่ได้คำตอบนะว่าเอเลี่ยนตัวนี้มันคือใครคืออะไรสำคัญยังไงล่าสุดเจมส์กันเขาก็ได้ออกมาพูดถึงไอเอเลี่ยนตัวนี้เขาก็เป็นเอเลี่ยนธรรมดาตัวหนึ่งที่ทำงานในอาคารแห่งหนึ่ง แล้วก็ไอหนูพวกนั้นน่ะมันเป็นหนูที่มีพิษมันไม่ควรจะกำจัดด้วยการเผามันก็เลยเอาหนูไอเจ้าหนูเนี่ย เข้ามาเผาในมิติควอนตัมตัวเจมส์กันน่ะเขาสร้างแค่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเอเลี่ยนธรรมดาตัวหนึ่งที่เปิดประตูออกมา say hi กับ Peacemaker จ้องหน้ากันแล้วแบบเป็นเพื่อนบ้านอะไรเงี้ย <laughs> รู้สึกยังไงบ้างครับกับคำตอบนี้ของเจมส์กันป๋าปั่นอีกแล้วล่ะ <laughs> ปั่นจนเป็นลายเส้น